หมู่มิตรคนดี ที่มีศีลพร้อมรวมกัน ชีวิตเกิดมาเพื่อไขว่คว้าสุขไม่มี สุขที่ย่ำยีเรานี้ให้ทุกข์อยู่เรื่อย สุขต่อแลสุขหลอกลวงสุขเรื่อยเปื่อย สุขเรื่อยๆทุกข์จังๆขังอีกนาน ได้แต่ทุกข์ทุกข์ใจเรื่อยไป ทุกข์เป็นกำไรป่วยเป็นกำไรโง่เป็นกำไร สุขยั่งยืนพลันมาลายสูญหายไป เพียงเพราะสุขใจ ยินดีกับสุขเพิ่มทุกข์ สะสมสะสมเรื่อยไป โง่เป็นกำไรทุกข์เป็นกำไรก็ยังไม่ตื่น กว่าจะฝืนน้ำตาตกร่างกายขมคืน เพียงเพราะฝ่าฝืนยืนยันในสุขไม่มี มาเถิดเพื่อนเอ๋ยมารวมกันเถิด ตั้งศีลให้เกิดปัญญาเห็นหน้าสุขลวง จี้ลงไปที่สมุทัยให้มันถึงสวง ถึงเหตุกลลวงที่มันหลอกเราจมลง หมู่มิตรคนดี ที่มีศีลพร้อมรวมกันหล่อล้อมเติมปัญญาพาพ้นทุกข์ พ้นทุกข์เพิ่มทุกข์ พาสุขยั่งยืน มีปัญญาตื่นก้าวไป สู่ทางนิพพาน